สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ คลิปเดียวก็อยู่ในเกม SAKUNA of Rice and Ruin ครับผมจะพามาสู้กับบอสอีกตัวหนึ่งครับ มันชื่อว่า Crimson Current ครับ เป็นฝูงปลาแดง ตัวใหญ่มากเลย แล้วก็ วิธีการสู้กับมันเนี่ย เราจะต้องล่อมันออกจาก barrier ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันครับว่าจะเป็นยังไง ระหว่างทางไปเจอมันเนี่ยก็จะเป็นด่านนะครับ ก็แล้วแต่ครับว่าจะสู้กับ monster ตามด่านหรือเปล่า หรือว่าจะลุยบอสก็วิ่งทะลุไปเลยก็ได้ฮะ ไอ้ชมพูชมพูนี่มันคือม่านพลังนะครับ เราต้องทำลายม่านพลังก่อนนะถึงจะโจมตี monster ได้นะครับ ไปครับ ใกล้เจอแล้ว นี่ครับ แบบนี้แหละ ตรงนี้แหละครับ จะเจอกับป่า Crimson Current นี่ไงตัวแดงเลย วิธีการสู้นะครับ ผมจะใช้ skill นี้ครับ อันนี้ครับ เป็น skill พุ่งใส่นะครับ พุ่งแล้วก็กระแทกให้ monster กระเด้งไปโดนอีกตัวหนึ่งครับ แบบนี้ฮะ มันก็เอ้ยโดนกัด นี่พุ่งเข้าไป ไม่ต้องวิ่งไล่ตีมันครับ ถ้าเกิดใช้ skill นี้เนี่ยมันจะเด้งไปโดนเองเนี่ยเห็นปะ แต่ว่าอย่าลืมดูนะครับ ถ้าเกิด SP หมดก็ใช้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้สู้ไม่ยากนะ สู้ง่ายๆ เอ้า เหลือ2ตัวตีไม่ได้สักทีนึง พุ่งใส่ไปดิ อ้าว จบแล้ว เรียบร้อยครับคลิปนี้ Crimson Current เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ